เลย UG Phone ทางแอปนั้นเป็นระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย 24 ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เกม Doors เนี่ยปล่อยอัปเดตตัวใหม่มาได้ถึง 2 วัน ท่านผู้ชมได้ลองเล่นกันหรือยัง ซึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ลองเล่นนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะเผื่อใครหลงลืมเกมนี้ไปแล้ว และแน่นอนครับว่าในคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตทั้งหมดที่เขาได้เพิ่มเข้ามาในเกม Doors ภาคที่ 2 หรือชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ ที่ทาง Official เขาตั้งให้ก็คือ Doors Hotel Plus Update และสำหรับใครที่งงว่าทำไมต้องเรียกว่าภาค 2 นั่นก็เพราะว่าแฟนเกมจำนวนมากนะครับ ไม่เรียกอัปเดตตัวใหม่ว่า New Update แต่เรียกมันว่า Doors 2 นะครับผมจนถึงขั้นที่ว่าผู้สร้างเกมอย่าง l s p a d เนี่ยเคยออกมาบ่นเลยนะครับว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกคุณถึงจะเรียกเกม Doors ที่มีอัปเดตใหม่ว่า Doors ภาค 2 หรือคุณกำลังจะบอกว่าเกม Doors มีประตู 2 บานอะไรแบบนี้ก็โอเค ช่างมันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าว่าในอัปเดตทั้งหมดที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันเป็นอย่างไร Doors ในเวอร์ชันแรกมีผีทั้งหมดประมาณ 15-16 ตัวนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการอัปเดตเข้ามาเนี่ย จากที่ผมลองไปหาข้อมูลแล้วก็เพิ่งทำคลิปไปนะครับ สรุปได้โดยประมาณว่าตอนนี้ในอัปเดตใหม่ของเกม Doors เนี่ย มีผีเพิ่มเข้ามาประมาณ 10 ตัวขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งผีส่วนใหญ่จะเป็นผีที่มีการ collab จากเกม Loom นะครับที่เป็นต้นฉบับของเกม Doors นั่นเอง จะเห็นว่ามีผู้เล่นหลายคนนะครับพยายามจะเข้าไปในห้องลึกลับ เพื่อเจอกับเจ้า A60 นะครับ The Rule have changed หรือกฎได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยไม่ผิดเลยครับ จากสิ่งที่เขาได้ประกาศออกมาของผู้สร้างเกม Doors เพราะเราจะได้เห็นความสามารถใหม่ของผีที่เป็น signature ในเกม Doors นะครับ อย่างเจ้า Rush และก็ Ambush ซึ่งเจ้าผี 2 ตัวนี้นะครับมี mechanic ที่ต่างออกไปจากเดิม อย่างเช่นเจ้า Rush นะครับที่ทุกครั้งเวลามันโผล่ออกมาเนี่ยจะมีไฟกระพริบใช่ไหมครับผมโอเคเรื่องนี้มันเรื่องปกติครับ แต่อย่างที่เราก็ทราบกันดีว่าในเกม Doors ถ้าอยู่ในห้องมืดเจ้า Rush หรือ Ambush จะไม่โผล่มานะครับไม่งั้นมันจะเป็นการโกงผู้เล่น แต่ในครั้งนี้เขาได้เปลี่ยนใหม่ครับทั้ง Rush และก็ Ambush เนี่ยจะโผล่มาแม้ว่าจะเป็นห้องมืดด้วยก็ตามนะครับและเขาก็ได้เพิ่ม mechanic เข้ามาก็คือ คุณจะต้องฟังเสียงทั้ง 2 ตัวให้ดี ซึ่งทั้ง 2 ตัวจะมีเสียงที่ต่างกัน และแน่นอนว่าถ้าคุณใช้หูฟังเล่นเนี่ยอาจจะไม่เกิดปัญหานี้ครับแต่ถ้าใช้ลำโพงเล่นแบบผมเนี่ยจะเจอปัญหาทันที ยิ่งถ้าอยู่ในห้องที่ 90 ขึ้นไปนะครับ บอกเลยว่าถ้าไม่ตั้งใจฟังนะครับผมจบข่าว และอีก mechanic หนึ่งที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับก็คือ ทุกครั้งที่ Rush หรือ Ambush โผล่มาเนี่ยมันจะต้องมีไฟกระพริบใช่ไหมครั้งนี้เขาเปลี่ยนใหม่ครับถ้าฟ้าผ่าหรือฟ้ากระพริบภายในเกมเนี่ยนั่นก็ได้ข้อสรุปว่าเจ้า Rush และ Ambush เนี่ยมันจะโผล่มาแน่ๆฉะนั้นก็ต้องรีบหาตู้กันให้ไวนะครับและปิดท้ายกันไปด้วยความสามารถใหม่ของเจ้า Ambush นะครับผมจากปกติแล้วเนี่ยทั้ง Rush และ Ambush เวลาโผล่มาไฟมันจะกระพริบถี่เท่ากันใช่ไหมครับของ Rush เนี่ยประมาณ 5 ครั้ง Ambush อาจจะ 6 หรือ 7 ครั้งนะครับเพราะมันไวกว่าใช่ไหมแต่ในครั้งนี้เจ้า Ambush เนี่ยจะถูกเปลี่ยนรูปแบบของมันให้เป็นไปตามชื่อเลยนะครับก็คือซุ่มโจมตีถ้าเกิดว่าคุณสังเกตไฟเนี่ยก็คงจะไม่มากพอแล้วครับเพราะในบางครั้งที่มันโผล่มาก็จะไม่มีไฟกระพริบด้วยซ้ำนะครับหรือถ้ามีก็จะกระพริบแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้นฉะนั้นก็ต้องสังเกตกันให้มากขึ้นนะครับใช้ทั้งตาและใช้ทั้งหูอย่างคุ้มค่า ปัญหาเงินเฟ้อนะครับถ้าใครเล่นเกม Roblox จะรู้ดีว่ากว่าเกมเกมหนึ่งจะอัปเดตเนี่ยผู้เล่นหลายคนนะครับเขาก็ฟาร์มเงินกันแบบสุดโต่งมากเลยนะครับพออัปเดตใหม่มาเขาก็เลยไม่มีปัญหาพวกนี้นะครับผมฉะนั้นผู้สร้างเกม Doors เนี่ยเขาเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเขาก็เลยสร้าง2สกุลเงินขึ้นมานะครับผมก็คือเงินดั้งเดิมก็คือ coin นั่นเองนะครับหรือเหรียญซึ่งเจ้าเหรียญนี้นะครับมันมานับตั้งแต่อัปเดตแรกแล้วนะครับผมเราจะฟาร์มเท่าไหร่ก็ได้เราเก็บตามด่านนู่นนี่นั่นเราก็จะได้เหรียญมาใช่ไหมครับสามารถซื้อของนะตั้งแต่ตอนต้นลิฟต์ได้เลยนะครับผมตอนที่เรายังอยู่ในลิฟต์นะทีนี้อีกสกุลเงินที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็คือทองนั่นเองซึ่งเจ้าสกุลเงินนี้นะครับจะถูกเอาไว้ใช้ในร้านค้าพิเศษเดี๋ยวผมจะอธิบายในหัวข้อถัดไปนะครับเหตุที่เขาต้องแยกออกมาเป็น2อันก็อย่างที่บอกแหละครับว่าผู้เล่นเนี่ยที่เขายังเล่นอยู่เขาก็จะฟาร์มเงินทิ้งไว้ใช่ไหมพอมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเขาก็เอาเงินที่ฟาร์มไว้เนี่ยไปซื้อทีนี้มันก็จะเกิดปัญหาครับเพราะคนที่ไม่ได้ฟาร์มหรือเลิกเล่นไปแล้วนะครับเพราะขี้เกียจรออัปเดตเนี่ยเขาก็จะเกิดปัญหาสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อครับใครฟาร์มเยอะกว่าฟาร์มรอไว้ก็จะโชคดีไปส่วนคนที่นั่งรออัปเดตเนี่ยก็ทำใจครับทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยแยกออกเป็น2สกุลเงินและไอ้สกุลเงินที่เรียกว่าทองเนี่ยไม่สามารถเก็บสะสมได้ด้วยครับคือเราเก็บได้มากเท่าไหร่นะครับผมใน1ด่านถ้าเราตายหรือจบเกมก็คือมันจะ reset กลับไปศูนย์ใหม่นะครับไม่เหมือนกับสกุลเงินที่เรียกว่าเหรียญนะครับ แอนิเมชันของเกม Doors เนี่ยมีความ smooth มากขึ้นนะครับไม่แข็งเหมือนกับแต่ก่อนแล้วอย่างเช่นเจ้า Seek และก็ Figure นะครับจะเห็นได้ว่าทั้ง2ตัวนี้ตอนที่มันโผล่ออกมาครั้งแรกเนี่ยมันจะมีความไหลลื่นนะครับดูดีต่างจากแต่ก่อนที่มันมีความแข็งทื่อไปหมดเลยนี่ก็นับเป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับของการอัปเดตครั้งล่าสุด ร้านค้าในประตูที่ 51 เนี่ยเป็นหนึ่งสิ่งที่เรียกว่าสำคัญเลย เพราะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นของคุณแบบชัดเจน เช่น ถ้าเกิดว่าคุณซื้อกุญแจหัวกะโหลก คุณก็จะไม่สามารถซื้อไม้กางเขนได้ใช่ไหมครับ ถ้าเงินไม่พอ 250 2 อย่างมันก็ 500 แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีแค่ 250 คุณก็ต้องเลือกเอา กุญแจหัวกะโหลกสามารถเอาไปเปิดห้องที่เป็นรูปหัวกะโหลก เพื่อเอายาที่เรียกว่าการฮิลแบบ regenerate นะครับผมหรือพูดง่ายๆก็คือตัวเราเนี่ยจะมีการฟื้นเลือดอยู่ตลอดเวลา หรือถ้าเลือกไม้กางเขนนะครับ เราก็สามารถเอาไปปราบผีได้ ซึ่งตรงนี้นะครับผม มันก็อยู่ที่ตัวคุณว่าจะเลือกใช้ทางไหนนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก ซึ่งการได้ไม้กางเขนมามันก็ดีแหละนะครับ เพราะว่าในห้องที่ 90 ขึ้นไปเนี่ย เราจะต้องเจอเจ้ารันแล้วก็แอมบูสบ่อยขึ้นนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคิดว่ายังไม่เซียนพอที่จะฟังเสียงมันนะครับ การมีไม้กางเขนไว้ติดตัวคู่ใจเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเกมดอนะครับก็คือเสียงเพลงในลิฟต์จำกันได้ใช่ไหมเรียกได้ว่าติดหูกันเลยครับ ผมฟังทีเดียวเนี่ยยังรู้สึกติดหูยังรู้สึกหลอกหลอนจนถึงทุกวันนี้เลยนะ จนมาถึงเพลงใหม่นะครับ ที่ผู้สร้างเนี่ยเขาได้ใส่ไปในร้านค้าในประตูบานที่ 51 ซึ่งพูดตรงๆนะครับว่าเสียงเนี่ยมันชวนติดหูมากครับ ไม่เชื่อลองฟัง อันนี้เป็นความคิดของผมนะครับ ไม่รู้ว่าเพลงที่เราได้ฟังกันเมื่อตะกี้เป็นหนึ่งในผลงานของผู้สร้างเกม Undertale หรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลายๆอย่างนะครับ องค์ประกอบของเพลงเนี่ย มันดูชวนให้นึกถึง Undertale จริงๆนะ อันนี้ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครว่าเซียน Undertale เนี่ย ก็มาเม้นบอกผมหน่อยละกัน ผู้สร้างเกมดอนะครับ ได้ทำการรีเซ็ตถ้วยรางวัลความสำเร็จทั้งหมดทิ้งเลยนะครับ และก็ให้มานับหนึ่งใหม่ เหตุที่เป็นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายท้ายคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นสายล่าถ้วยรางวัลนะครับ ก็ต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะเนาะ เพราะมันมีอะไรให้เราได้ทำแล้ว สนใจ Robux ฟรีหรือเปล่า 801 Robux วันนี้มีมาแจก เพียงแค่ทำตามกติกาทุกคนได้แน่นอน ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป Gaming Go ระบบภารกิจประจำวัน พวกเราสามารถรับเพชร Gaming Go ทุกวันผ่านการทำภารกิจประจำวันได้ เพียงแค่ลงชื่อและเข้าดูคลิปสั้นๆ ก็ได้รับเพชรแล้ว เมื่อสะสมเพชรถึง 960 เพชร ก็สามารถแลกเป็น 801 Robux ได้ เร็วที่สุดแค่ทำภารกิจ 3 วัน ก็ได้รับ 801 Robux แล้วทำไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับ Robux เรื่อยๆ กิจกรรมนี้จัดระยะยาวไม่ต้องกลัวสะสมเพชรไม่ทัน ระบบจับคู่เร็วเพียงแค่ 5 วินาที ก็สามารถหาเพื่อนได้เลย เพราะ Gaming Go เป็น community เกมต่างๆ ที่มีผู้ใช้กว่าแสนคนมาเล่นเกมด้วยกัน
คุณครับเข้ามาเล่นกับผมเลยครับเข้ามาเล่นกับผมหน่อยครับ
และสามารถเร่งความเร็วเกมได้สำหรับใครที่เครื่องช้า เคลียร์ขยะง่ายๆ กดเลือกเกมเพื่อทำให้เกมเร็วขึ้น และเล่นเกมได้แบบไหลลื่นไม่มีสะดุดไปเลย ใครอยากได้ 801 Robux ฟรี อยากเล่นเกมลื่นปื๊ดๆ อยากได้ตี้ประจำไปเล่นเกมด้วยกัน รีบไปดาวน์โหลดแอป Gaming Go ที่ Google Play หรือกดลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปก็ได้ ใช้แล้วชอบอย่าลืมให้ 5 ดาวด้วยนะ ในหัวข้อที่แล้วนะครับผมได้บอกไว้ว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมเขาถึงลบถ้วยรางวัลทิ้งทั้งที่เราเนี่ยเคยเก็บมาแล้วนะครับนั่นก็เพราะว่าผู้สร้างเกมดอเนี่ยเขาได้บอกแบบชัดเจนเลยนะครับว่าอัปเดตที่เราได้เล่นกันในวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่อัปเดตชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับคือมันเป็นอัปเดตหลักที่เขาต้องปล่อยมาให้ทุกคนได้เล่นนั่นแหละครับแต่ว่าอัปเดตชิ้นใหญ่กว่านี้มันจะมาในช่วงเดือนกุมภานะครับถ้าเกิดว่าการ test beta หรืออะไรก็ตามของเขานะครับที่ได้วางแผนไว้เนี่ยมันราบรื่นในเดือนกุมภาเราก็จะได้เล่นนะครับหรือถ้าเกิดว่ามันมีข้อผิดพลาดเนี่ยก็อาจจะเลื่อนไปช่วงประมาณมีนาเมษานะครับผมซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้วยรางวัลเนี่ยมันจะมีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับและถ้าคุณสังเกตให้ดีนะครับผมในตอนจบเวลาที่เราเล่นผ่านด่าน100ไปแล้วเนี่ยมันจะเขียนว่า for one นะครับผมนั่นก็หมายความว่าเดี๋ยวจะมีพื้นชั้นที่2มาให้เราได้เล่นเพราะฉากจบของเราก็คงยังเหมือนเดิมนะครับก็คือตกลงไปใต้ดินนะครับผมและถ้าเกิดว่าคุณตามอัปเดตในช่องเรียวบ่อยอย่างเป็นประจำเนี่ยจะเห็นว่ามี1ไอเทมที่ยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับและดูเหมือนมันจะหายไปนั่นก็คือกรรไกรตัดหญ้านั่นเองครับเพราะผู้สร้างเกมเนี่ยเขาเคยโพสต์ลง Twitter ไว้นะครับว่าเราสามารถใช้กรรไกรตัดหญ้าได้แต่ว่าในอัปเดตล่าสุดมันไม่มีครับเอ๊ะมันหายไปไหนนั่นก็แปลว่าเมื่อเราลงไปลึกมากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะได้เจอเจ้าเถาวัลย์มากขึ้นไงครับฉะนั้นในอัปเดตตัวใหม่นี่แหละที่จะเป็นตัวบอกเลยว่าเขากำลังซุ่มทำอะไรในเกมดออยู่นะครับเพราะยังคงมีผีอีกหลายตัวที่ยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับถึงแม้ว่ามันจะมีข้อมูลหลุดออกมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่ามันก็มาในรูปแบบของรูปภาพแต่เขาไม่ได้บอกว่ามันจะไม่เข้ามานะแค่ว่าต้องใช้เวลาในการอัปเดตซึ่งถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับอัปเดตทั้งหมดของเกมดอเนี่ยมันก็มีแค่เท่านี้นะครับผมไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้แล้วแหละเพราะผมเนี่ยก็ไล่เก็บอัปเดตอะไรพวกนี้แล้วนะครับก็มันก็อย่างที่บอกแหละหมดเพียงเท่านี้ครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบุยบุยดันลืมไปเลยว่าผมยังไม่ได้พูดถึงไอเทมที่ถูกใส่เข้ามาในเกมอันใหม่ ซึ่งเริ่มจากอันแรกเลยนะครับก็คือไฟฉายใช้ได้ไม่มีวันหมดนะครับ มันจะมาในรูปแบบของไฟฉายกระบอกสีเขียว ซึ่งเจ้าอันนี้นะครับมันดีตรงที่ถ้าเราใช้มันหมดเนี่ยเราก็แค่ถือมันขึ้นมาแล้วก็เคาะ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 ซ้ำไปซ้ำมานะครับ มันก็จะติดให้เราได้ใช้นะครับผม อย่างที่ 2 เลยก็คือเทียน ความสามารถหลักๆก็คือทำให้มีแสงสว่างรอบตัวนะครับ ลดการเกิดของ Screech และความสามารถพิเศษของมันก็คือ ตรวจจับได้ด้วยว่าเจ้า Rush หรือ Ambush กำลังมาหรือยังนะครับ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์มากในห้องที่ 90 ขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นถ้ามีก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ในห้องที่ 90 จะดีกว่านะครับ อย่างที่ 3 กุญแจหัวกะโหลก อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่าการไขเข้าไปในห้องนะครับ แล้วก็ไปหยิบยาฮิวที่เป็นต้นสมุนไพร ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ยกุญแจหัวกะโหลกจะสามารถเข้าได้แค่ห้องที่เป็นรูปหัวกะโหลกนะครับ มันจะมีอยู่ 2 บานด้วยกันก็คือ บานที่เข้าไปเอายานะครับ กับบานที่เข้าไปหา A60 เท่านั้นเอง อย่างที่ 4 ไม้กางเขน ซึ่งอันนี้นะครับเป็นหนึ่งในไอเทมหลักที่ผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นให้ผ่านจริงๆ โดยที่ยังไม่เซียนเนี่ยพกติดตัวไว้ดีกว่าครับเพราะห้องที่ 90 ขึ้นไปมันยากสุดๆเลยครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากผ่านต้องมีไม้กางเขนครับ และที่มากกว่าเดิมก็คือเราไม่สามารถซื้อเกิดในห้องที่ 90 ได้แล้วครับ